เจริญพรพวกเรา เรื่องคนอื่นเราชอบชอบนะ กายใจของเราเราทิ้งหมดนะ เราเอาของไม่มีสาระมาเป็นสาระ ทิ้งของที่มีสาระซะ มีสติรู้สึกกายรู้สึกใจของเราไว้ รีบศึกษารีบปฏิบัตินะหลวงพ่อไม่แน่ใจหรอกว่าพระศาสนาจะอยู่เมืองไทยนานแค่ไหน ผู้ที่จะทำลายพุทธศาสนาได้ก็คือพุทธบริษัทอย่างพวกเรานี่แหละ ถ้าพุทธบริษัทไม่ศึกษาปฏิบัติธรรมไม่เคารพในพระธรรมวินัย ไม่เชื่อถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มันก็อันตรธานสูญหายไป คนนอกทำลายศาสนาพุทธไม่ได้ ทำลายได้แต่เปลือกเพราะตัวธรรมะแท้ๆอยู่ในใจ ถ้าใจของเราเข้าถึงธรรมะนะ ธรรมะก็ปลอดภัย อยู่ในใจของเรานี่แหละ ธรรมะไม่ได้อยู่ตามวัดตามวา ตอนนี้ก็พูดกันเยอะ ว่าศาสนาอื่นจะมาทำลายศาสนาพุทธ คนเปลี่ยนศาสนาไปเยอะแล้ว ที่จริงคนที่เปลี่ยนศาสนาได้ต้องไม่ใช่คนพุทธหรอก คือคนไม่มีศาสนา ถ้าพวกเราได้ศึกษาได้ปฏิบัติธรรมนะเรารู้ว่า คำสอนของพระพุทธเจ้ามีประโยชน์ ให้ประโยชน์ให้ความสุขกับชีวิตเราได้จริงๆเนี่ยเราสัมผัสด้วยตัวเอง